สวัสดีน้องๆนะครับ นี่ก็ EP 2เนาะแล้วก็ยังเป็นพี่สอนเหมือนเดิมพี่ชื่อกิตนะเผื่อลืม แล้วก็ข้างล่างพี่ต้นน้ำที่จะมาจับผิดการสอนพี่เหมือนเคย แล้วก็ EP หน้าน่าจะเป็นพี่เกอเกอมาสอนเรื่อง inheritance กับพวก DNA พวกนี้ อาจจะเป็นพี่ด้วยมั้งที่พี่จะไปอยู่ด้วย จะไปสุงสิงคอยรับความรู้เพิ่ม อ่ะ เรามาดูเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ว่า ก็คือ Cell division and sex determination ก็คือการแยกของเซลล์ แล้วก็การกำหนดเพศเนาะว่าเป็นเพศอะไรอะไรประมาณนี้Cell division ก็น่าจะเป็นหัวข้อที่เราค่อนข้างผูกพันเหมือนกันเนาะที่ต้นน้ำ
ใช่ครับเจอกันมากี่รอบแล้วเนี่ยเรื่องนี้ Mitosis Meiosis เชิญต่อครับพี่กิต
นั่นแหละ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยว่า B 3.1 Mitosis and the cell cycle. A. Know and understand that the cell cycle includes interphase วงเล็บ the cell grows and DNA is copied, and mitosis division leading to two daughter cells that have the same number of chromosomes so are genetically identical to each other and the parental cell. ยาวมาก ยาวมาก อ่ะ แต่รู้และเข้าใจว่าวัฏจักรเซลล์ ในวัฏจักรเซลล์เนี่ยก็รวมถึง interphase ว่าเซลล์โตขึ้น แล้วก็พวก DNA ถูก replicate เนาะก็คือแบบถูก copy มาอีกชุดอะไรเงี้ย และ mitosis อย่างที่น้องๆรู้ก็คือมันคือ process ที่แยกเซลล์สองเซลล์ออกจากกัน อะไรประมาณนี้ ซึ่งnumber หรือเรียกว่าไงวะ อุ้ยวะไม่ได้เนาะ <laughs> จำนวนของโครโมโซมของทั้งสองเซลล์จะ identical กัน ก็คือจะเหมือนกันเป๊ะทุกประการ เซลล์ลูกเหมือนเซลล์ผู้ปกครอง parental ไม่เซลล์แม่แล้วกัน เหมือนกันทุกประการ นี่คือ mitosis อ่ะ B อะไรต่อ Know and understand the role of mitosis in growth by increasing cell numbers, repair of tissues, replacement of worn out cells, and asexual reproduction. อ่ะ ข้อนี้อะไรรู้และเข้าใจหน้าที่ของ Mitosis อันนี้เรายังอยู่เรื่อง Mitosis อยู่เนาะ Meiosis เดี๋ยวเราเจอได้แน่อยู่แล้วเข้าใจหน้าที่ของ Mitosis ในการเจริญเนี่ยแหละในการเจริญเติบโตของถูกปะวะ
เติบโตของ
ในการเพิ่มจำนวนของเซลล์ถ้าพูดได้ถูก ใช่ไหม ในการเพิ่มจำนวนของเซลล์ในการรักษาเนื้อเยื่อต่างๆ แล้วก็การทดแทนเซลล์ที่แบบ worn out ไปแล้ว แบบเซลล์ที่มันเจ๊งไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ Mitosis จะรับผิดชอบตรงนั้น และอย่างสุดท้ายคือ C understand that cancer is the result of changes in cells that lead to uncontrolled growth and division รู้สึกว่าเรื่องนี้เขาเล่นบ่อยมากเนาะพี่น้องน้ำ
ใช่
คือเขาจะให้แปลว่าอารมณ์โอ้ยพูดผิด เขาแปลอารมณ์ว่า เข้าใจว่า เชื้อมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากการที่Mitosis เกิดขึ้นแล้วมันแบบ uncontrol อ่ะก็คือควบคุมไม่ได้ เซลล์โตหรือว่าแยกกันอย่างควบคุมไม่ได้ นั่นคือ cancerous cell หรือ cancer นั่นเอง อ่ะพอจบไอ้พวกนี้หมดแล้ว เราก็เดี๋ยวมาไล่ทีละเรื่องกันหน่อยเนาะเรื่องแรกก็คือ role of mitosis เป็นเรื่องที่เขาเล่นค่อนข้างบ่อยอะว่าแบบอันไหน Mitosis ทำอย่างนี้ อันไหน Meiosis ทำอย่างนี้ เนาะพี่ต้นน้ำถ้าจำไม่ผิด ฮัลโหล
ยังไงวะ
อ้าวฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินปะวะ No no
โอ้ได้ยินได้ยิน
โอเคโอเคเมื่อกี้ว่าไงนะ
เออ ข้อสอบ BMAT เนี่ยพี่ต้นน้ำเขาชอบออกแบบว่า อันนี้ เออ ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้เป็นอันไหนเป็น Mitosis บ้าง หรือว่าอันนี้อันนี้อันนี้แล้ว Meiosis ทำอย่างนี้บ้าง ใช่ไหมพี่ต้นน้ำมันออกอารมณ์
ถ้าจะเปรียบเทียบกันว่าแบบ หลังจากมี Mitosis ได้แบบผลเป็นยังไง Meiosis เป็นยังไงหรือว่ากระบวนการแต่ละช่วงเนี่ยมีแบบจำนวนโครโมโซมเท่าไหร่ 2n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับเท่าไหร่อาจจะมีการเปรียบเทียบนี้นิดนึงเนาะ
อ่ะ งั้นเรามาลองไล่ role ของ Mitosis ก่อนแล้วกันหรือตัว S ไม่ได้ อ่ะข้อแรกนะ role of mitosis ก็คือ growth of multicellular organism ก็คือการเจริญเติบโตของพวกสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์เนาะ อ่ะอย่างที่สองก็คือ repair tissue ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้เนาะ ทำหน้าที่ในการ รักษาเนื้อเยื่อที่เสียหายอะไรพวกนี้ หรือว่า แทนที่ worn out cell ใช่ไหม replace worn out cell อย่างที่สามก็คือ asexual reproduction ก็คือการผสมพันธุ์อย่าง ไม่อาศัยเพศเนาะพี่ต้นน้ำพอยกตัวอย่างได้ไหมครับ
การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเหรอ
เออทำไมพูดตรงๆ
ก็อาจจะเป็น
สืบพันธุ์
ก็อาจจะเป็นการ binary fission แบบ ในพวกแบคทีเรียก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการ fragmentation ในพวกแบบ เชื้อราเราก็สามารถเจอได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ แล้วข้อสุดท้ายก็คือ regeneration of new cells by stem cell division เนาะก็เป็นการregenerate เซลล์ใหม่จากพวก stem cell division อะไรพวกนี้ ก็อยากให้น้องทำความเข้าใจเรื่องนี้เอาไว้อ่ะเรื่องต่อไป phase ใน mitosis น้องๆก็ พี่เชื่อว่าน้องๆก็ค่อนข้างผูกพันกับเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ BMAT ไม่ได้ออกละเอียดเท่าที่ พี่จำได้นะ BMAT เขาไม่ได้แบบว่า prophase เกิดอย่างนี้เกิดเซนโตโซมขยับไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ มันยังไม่ขนาดมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถ้าน้องเข้าใจอยู่แล้วพี่มองว่ามันดีมาก เพราะว่าน้องจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายอะไรพวกนี้ อ่ะอย่างแรกก็คือ เขาแบ่งอย่างนี้ interphase แล้วก็ prophase metaphase anaphase telophase เนี่ยทั้งหมดคือ mitotic phase แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ cytokinesis ก็คือเอาง่ายๆ interphase เตรียมโครโมโซม เตรียมพวก DNA replicate นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น mitotic phase แยกสารต่างๆ แยกปุ๊บ cytokinesis แยกไซโตพลาซึม แค่นั้น แต่ ส่วนรายละเอียดที่เขาก็อยากให้รู้ก็คือใน interphase เนี่ย อย่างที่น้องๆรู้มันแบ่งออกไปเป็นกี่ phase ย่อย ซึ่งน้องๆก็น่าจะรู้อยู่ว่าphase interphase เนี่ยมันมี phase ย่อยอีก3 phase เนาะ ก็คือ phase แรก G1 หรือ gap 1ช่วง gap 1ก็คือช่วง เตรียม DNA ให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะ S ก็คือ synthesis ก็คือการ เกิด DNA replication เนาะ แล้วก็ phase สุดท้ายก็คือ G2 ก็ gap 2ก็คือช่วงพัก DNA ใช่ไหมพี่ต้นน้ำเราเข้าใจถูกเนาะ
ใช่ครับมันเพราะว่าในการเรียกว่ากระบวนการในการ เริ่มต้นของเซลล์เนี่ยมันต้องมีทั้งช่วงที่แบบ ช่วงที่เกิดการแบ่งเซลล์และช่วงการเตรียมพร้อมนะเพราะว่าในการแบ่งเซลล์ในแต่ละครั้งเนี่ยมันอย่างเช่น Mitosis ก็ต้องมีการเพิ่มจำนวนโครโมโซมขึ้นซึ่งต้องใช้พลังงานนะว่าแบบสารต่างๆมากก็เลยต้องมีช่วง G ช่วง G ต่างๆเนี่ยในการเตรียม เรียกว่าเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนการแบ่งเซลล์เนาะ
อ่ะซึ่งพอถึง ช่วง mitotic phase เนี่ย เขาไม่ได้ เน้นละเอียดอย่างที่เราบอกแหละเขาก็ไม่ได้เน้นละเอียดขนาดนั้นแต่ พี่ก็อยากแนะนำว่า ให้ลองไปทวน ในของโรงเรียนเราก็ได้เพราะพี่มั่นใจว่าแบบของโรงเรียนเรา ได้เรียนเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมพี่ต้นน้ำ
ใช่ครับคิดว่าในโรงเรียนน่าจะเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ต้องอ่านเพิ่มเติมนะไม่ใช่ว่าแบบเรียนแล้วเราปล่อยเราก่อนสอบเราต้องอ่านทวนให้แม่นนะครับเรียงให้ถูกว่าตรงไหนมีจำนวนโครโมโซมกี่ N มีเท่าไหร่มีเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ
ใช่ครับแล้วพอถึง cytokinesis ก็คือ พี่ไม่มั่นใจว่าเขาจะออกไหมแต่แบบ ให้ควรรู้เอาไว้ก็คือถ้า plant cytokinesis เนี่ย เขาจะเกิดกระบวนการเนี้ย ผ่าน cell plate ก็หากเป็น animal cytokinesis เนี่ย ผ่าน ประมาณนี้ ครับ มีอะไรอีกมีอะไรอีก
อืม
โอเค อีก สรุปอีกอันที่ควรรู้ก็คือ1 ราว ของ Mitosis เนี่ย result in two cells with identical ก็อย่างที่เขียนไปก็คือการเกิด Mitosis หนึ่งครั้ง ได้เซลล์สองเซลล์ที่ identical กัน ซึ่งไอเซลล์เหล่านี้ที่เขา Mitosis กันอะส่วนใหญ่เขาก็จะเกิดขึ้นใน somatic cell เนาะพี่ต้นน้ำอะไรคือ somatic cell ครับ
Somatic cell ก็คือเรียกว่าพูดง่ายๆก็เซลล์ร่างกายนะครับมันจะไม่เกิดมันจะมีเซลล์อีกแบบหนึ่งคือเป็นเซลล์สืบพันธุ์อย่างเช่นพวกสเปิร์มหรือเซลล์ไข่พวกนี้จะไม่เจอการแบ่งแบบนี้เนาะ
อ่ะซึ่งไอ้นี่มันก็จะอยู่ในรูปของ diploid เนาะที่เรารู้ๆกันว่ามันคือโครโมโซมสองชุดในประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะที่เท่าที่พี่พยายามไปสรุปกันมา เท่าที่น้องควรรู้ในเรื่อง Mitosis ก็ประมาณนี้แปลต่อไป รู้สึกว่ากินเวลาไปเยอะมากกับไมโทซิสขอโทษ อ่ะ B 3.2 Meiosis and the cell cycle อ่านก่อน A Know and understand the cell cycle includes interphase and meiosis ก็คือเหมือนไอ้เมื่อกี้ก็คือ cell cycle ในโหมด meiosis ก็คือมี interphase เหมือนกันและ meiosis division that produce daughter cells known as gamete เรื่องนี้ค่อนข้างอยากให้น้องแม่นเนาะเพราะว่าเหมือนเขาเล่นแบบไอ้เรื่อง gamete somatic cell พวกเนี้ยค่อนข้างบ่อย โดยที่เรื่องที่เขาเล่นก็คือ number of chromosome chromosome number เนี่ย is half from diploid to haploid ก็คือ 2n go to n เดียว นี่แหละพี่รู้สึกได้เลยว่าพี่เจอข้อสอบแบบนี้ค่อนข้างบ่อย ก็เลยอยากให้น้อง ไม่ใช่เชิงทำใจแต่เตรียมตัวเรื่องนี้เอาไว้ So they have a single set of chromosome ก็คือพอหารปุ๊บมันก็เหลือแค่เซตเดียวเนาะก็คือ n เดียวอะไรอย่างนี้ Each daughter cell will be genetically different เรื่องนี้ก็สำคัญ เพราะว่าหนึ่งในลักษณะของ meiosis ก็คือมันdaughter cell ของมันอะจะไม่เหมือนกับ parental cells ผลก็เกิดจาก meiosis เหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องเนี้ยน้องก็ควรรู้เอาไว้ข้อสอบผมก็เล่นอารมณ์ประมาณนี้แหละ อ่ะ ต่อไป B Know and understand the role of meiosis in reducing the chromosome number and that the full chromosome complement is restored at fertilization ก็คือmeiosis เนี่ย ตอนสร้างแกมีตเนี่ย มันลดจำนวนโครโมโซม number ครึ่งหนึ่ง แล้วมันก็จะกลับมารวมกันเท่าเดิมอีกรอบ ก็คือจากพี่ต้องพูดให้ถูก ก็คือ มันลดลงมาเหลือ n fertilization ก็คือสเปิร์มบวก egg ใช่ไหมสเปิร์มมี 1n egg มีอีก n รวมกันเป็น 2n ซึ่งก็กลับมาเท่าเดิมเหมือนเดิม หลังจาก fertilize กันแล้ว อารมณ์ประมาณนี้ ใช่ไหมพี่ต้นน้ำ นะ ใช่ไหมครับพี่นนท์นะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่อันนั้นเราต้องพูดอะ แล้วก็ว่ายกนี่นะยกนี่นี่นี่ได้ได้ใช่
ใช่ใช่ใช่เลยครับ ก็ ถ้าให้ย่อก็ประมาณนั้นเนาะประมาณนี้เลย อ๋อแล้วก็ไอการที่ Meiosis เนี่ยมันแยกกันแล้วอ่ะทำให้ each daughter cell อ่ะ will be genetically different อ่ะก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า variation เนาะ การเปลี่ยนแปลงในแบบพวก Mitosis พวกนี้มันจะเกิดขึ้นหากเกิดการ mutate เกิด mutation ขึ้นมาอะไรพวกเนี้ย ก่อให้เกิดพวก cancerous cell พวกเนี้ยนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ย มันจะเกิดขึ้นใน Mitosis แต่การเปลี่ยนแปลงใน Meiosis มันเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งมันก่อให้เกิดความหลากหลายใน สิ่งมีชีวิตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับวิรณะ
ใช่ครับมันเรียกว่าวิวัฒนาการก็เกิดขึ้นไม่ใช่วิวัฒนาการสิเรียกว่า แต่ก็ถูกนะครับการวิวัฒนาการก็เกิดขึ้นจากตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนมี gene recombinant สลับไปเรื่อยๆเนาะรวมกับ mutation นิดหน่อยก็จนมัน ก็เลยจะเป็นวิวัฒนาการถึงทุกวันนี้ครับ
ส่วน
ที่
phase ใน Meiosis 2อ่ะถ้าเป็นไปได้น้องก็ลองไปทบทวนอีกที ถ้าพี่ลุยหมดน่าจะยาวเกิน ซึ่ง เขาเล่นออกบ่อยไหมพี่พอจำได้ไหม
อืมออกบ่อยไหมเหรอไม่ค่อยแน่ใจครับ
ใช่ไหมเท่าที่เราจำได้อะมันก็ไม่ค่อย เน้นเรื่องนี้ขนาดแต่ถ้าเกิดเรามีเวลาพี่ก็ขอแนะนำให้แบบไปทำความเข้าใจอะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าพี่ก็ เชื่อมั่นว่าน่าจะออกข้อสอบในโรงเรียนน้องเหมือนกัน <laughs> อ่ะและนี่ก็คือตารางเปรียบเทียบระหว่าง Meiosis กับ Mitosis เนาะก็อย่างที่เรารู้กัน Mitosis เนี่ยพอ Mitosis ออกมา ก็คือ daughter cell เนี่ยมีจำนวนชุดโครโมโซมที่เหมือนกับ parental cell 100% เนาะมัน identical กัน ส่วน Meiosis เนี่ย หลังจาก phase interphase DNA replication พวกนี้ Meiosis หนึ่งแยกกันไปแล้วแล้วก็แยกกันอีกผลลัพธ์มันจะมีทั้งหมด4เซลล์ ซึ่ง4เซลล์นี้ มี variation ซึ่งทำให้4เซลล์นี้ เรียกว่าไงมี different genetic มัน different genetic information บอก
ใช่ใช้คำนั้นก็ได้เพราะมันมี variation คือมันเกิดการสลับโครโมโซมหรือว่ายีนที่ต่างกัน
มันเกิดแบบความหลากหลายพวกนี้ อ่ะ นี่ก็สรุปย่อยๆของ meiosis ไป B 3.3 Asexual and sexual reproduction. A. Know and understand that asexual reproduction involves one parent and that offspring are genetically identical when no mutations occur. อย่างที่คุยกันเมื่อกี้Mitosis มันก็ ไปร่วมด้วยกับ asexual reproduction หรือการสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมัน involve หนึ่ง parent ก็คือมีแม่ หรือแม่แล้วกัน แม่ตัวเดียว ซึ่งสามารถผลิต offspring ที่ genetically identical กัน ก็คือ ข้อมูลทางพันธุกรรมเหมือนกันเด๊ะหากไม่มีการกลายพันธุ์เกิดขึ้น B. Know and understand that sexual reproduction involves two parents and that offspring are genetically different in relation to each other and the parents, leading to increased variation. อ่ะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้Meiosis เนี่ยมักเกิดขึ้นในพวกยูคาริโอตเนาะ อ่ะ ซึ่ง sexual reproduction หรือการสืบพันธุ์อาศัยเพศเนี่ย พูดถูกไหมวะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ย จึงต้องการ two parents พ่อแม่ เพื่อ ทำให้เกิด offspring ที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมเนี่ยที่ต่างกันออกไป แต่ไอ้ที่ต่างกันออกไปก็คืออย่างที่เรารู้เนาะก็คือรวมพ่อกับแม่ฟิวชั่นกัน อะไรประมาณนี้ทำให้เกิด variation ในสภาพแวดล้อมอะไรประมาณนี้ครับ ต่อไป B 3.4 Sex determination. Know that in most mammals, including humans, females are XX and males are XY. อันนี้ก็ตรงตัวเนาะเข้าใจว่าใน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย รวมไปถึงมนุษย์ female หรือเพศเมียเนี่ย เพศเมียเนี่ยจะมีโครโมโซมเพศที่เป็น XX แล้ว เพศผู้เนี่ยจะมีโครโมโซมที่เป็น XY แล้วก็ B be able to establish the sex and ratio of offspring using genetic diagram ก็อย่างที่น้องเห็น diagram นี้เลย มันอารมณ์เดียวกับ ทำข้อสอบ พันธุศาสตร์เนาะพี่ต้นน้ำ
ใช่ฮะมันการแบบ ถือว่าอะไรดีวะ ไม่เป็นไรครับถือว่าปล่อยผ่านไป จับมั่นใจ
นั่นแหละ แล้วที่น้องๆควรรู้ก็คือ ใน in human เนี่ยหรือมนุษย์ของเราเนี่ย ratio of male offspring to female offspring always 1 to 1 ก็คือ ratio ของ offspring เนี่ย มันคือ1ต่อ1เพราะนี่ก็ xx อันหนึ่ง xx อันหนึ่ง อุ้ยผิด xx อันหนึ่ง xx อันหนึ่ง xy หนึ่ง xy อันหนึ่ง ซึ่งมันก็คือ1ต่อ1ความเป็นไปได้ที่ลูกจะเกิดมาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง แค่แหละประมาณนี้ ยอด สรุปเร็วๆของบทนี้ มันก็ยังมีพวกรายละเอียดอื่นๆที่ พี่อยากให้แบบน้องไปลง detail ก็คือพวกข้อมูลใน Mitosis หรือ Meiosis 1 2พวกเนี้ยถ้าน้องแม่นๆอ่ะ ในห้องสอบอ่ะน้องก็จะสามารถตัดสินใจให้เร็วขึ้นได้ใช่ไหมพี่ต้นน้ำ
ใช่ครับ
<laughs> นั่นแหละก็แค่นี้
คงไม่ไหวแล้ว
เจอกันกับพี่โกเจอ EP หน้า
ครับผม
สวัสดี